สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาเล่นอีกแล้ว เฮ้ยมีเสียงอีกแล้วโอเค โอ้วันนี้ก็ฝนตก
ผมก็จะมาเล่นกับพี่ผมเล่นเกมไหมครับ
โอเคเสียงเงียบกว่านี้ได้ไหม
100 วัน
100 วันเลยนะอันนี้เพิ่ง6 วันอยู่เลย
เล่นด้วย
มาเดี๋ยวผมก็จะขุดลงเหมืองนะผู้ชมที่บอกเลย
โอ้ย
ผมไม่มีวันหลอกง่ายหรอก
เรายอมตายก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเก็บอะไรนะ
ละมั้ง เออตายดิ โอเคตรงนี้มันก็มืดแล้วแหละ
ไม่โดน ไม่โดน
เดี๋ยวผมจะขุดไปเรื่อยๆกว่าจะเจอเหล็กละกัน โย่เจอแล้ว <coughs> ถ่านก้อนแรก โอเค ถ่านสำคัญอยู่นะชีวิตนี้ ไปดู pickaxe ก่อน pickaxe จะพังแล้ว ขุดมา โอเคไม่ไกลเลย นิดเดียวเจอละ
ไม่เจอ
ฮู้ถ่านเยอะว่ะ
ใช่
หรือว่า เราขุดไปหมดแล้วถ่าน
นี้
โอ้ถ่านก็สำคัญมาก ดูพับ pickaxe พังชัวร์
มอง
ยังไม่พังอีกเหรอ 2 2 1อ่ะพังแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะไป craft ใหม่ละกัน เรียบร้อยเจอแล้ว
ฮะเป็นอะไรวะ
อันแรกปิดเสียงก่อนเลย มีอะไรหรือนี่ โอเคผมได้ขุดไปเรื่อยๆ <coughs> แล้วก็เจอบล็อกนี้อ้าวพังไปแล้ว โอเคแล้วผมจะขุดไปเพราะผมไม่สนใจแต่ถ้าอนาคตเนี่ยน่าจะสนใจน่าดู อนาคตผมจะทำฟาร์ม monster แล้วกัน <coughs> ฟาร์ม monster แบบเล็กๆนะ ว้าว โอ้ โอ้
อะไร
โอ้ของแท้
อะไร
เจอสักที
เจอเหล็ก ไหน
อู้ นานนิดนึง
ยังไม่เจอนี่เลยอ่ะ
<laughs> โอ้ โอ้
ยังใหญ่
อะไรอะคอมโบมาให้เลยเหรอ ไอ้ก็คิดถึงถ้ำฟู คิดถึงเหล็กมาปั๊บเลย โอเคก่อนที่ผมจะลงไป ไอ้ซอมบี้ ไอ้ creeper โอ้ย
เอ๊ะ
บ้าจริง
ไม่น่ากระโดดลงมาปุ๊บเลย
ตายเหรอ
ตาย
อ้าว
แต่งดีที่ในเซฟของไว้อยู่นะ
ใช่ไม่งั้น
หาย
เละ
หัวร้อน
ได้แล้ว อู้ ไม่ โอเคแม่ถาม ไม่ต้องหรอก
เก็บของจริงเก็บ
ผมหาแล้ว โอเคผมก็จะขุดเหล็ก
อันเป็นแฟนอันเป็นแฟน
อู้เยอะอยู่นะ หุย เฮ้ย
ใส่มึงจัง
ทานสำคัญนะตอนนี้ มา โอเคแม่ผมด่าแล้วแหละ ผมก็จะสต็อปไว้หนึ่ง โอเค ที่นี่
ไอ้ creeper
โอ้ creeper หลาย อู้ ผมมาทำซุปได้เลยนะเนี่ย
โอ้
นี่แล้วผมมีทางไปใหม่
ของดีจริงๆของนี่มันดีจริง
โอเค ผมไม่เคยใช้ครีเอทีฟในนี้จริงๆนะ ผมไม่ได้หลอก แต่อาจจะหลอกจริงก็ได้
ใช่ยังไม่เคย
แต่ไม่เป็นไปไม่ได้หรอก ผมจะขุดทะลุไปเลย
โอ้ยของครับโอ้
โอเคทะลุแล้ว เอ้ยเอ้ย
บอไอมีบอไม่เป็นเจอ
คิดว่าจะทำอะไรนะ creeper
ของครับไอมีบอยังครับเจอ
creeper คิดว่าจะทำอะไรลงไป แกไม่รอดแน่
ไอคนอีสาน
ใช่ อุ้ย เจอเหล็กว่ะ โอเคผมจะกั้นไว้เพราะว่ามันอันตรายมาก และด้านนี้ผมก็จะ
อันตรายของแท้นี่มันโดนอะ
ต่อไป โอเค หยุดแล้ว โอ้
ในจุดเกิดแล้ว
แล้วผมก็ต่อ
เกิดไม่ตายตลอด
มา เออ ได้อยู่นะนี่
ซอมบี้ creeper skeleton นี่เต็มเลย
ปิด ผมจะทำ อุ้ย แร่นี้ว่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ผมจะทำทางในอนาคตนะทางแบบนี้
ว้าว ว้าวว้าว
แล้วผมก็จะจุดไฟ แล้วต้องลงไปเท่าไหร่
ว้าว
จุบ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 
ว้าว ว้า
โอเค
ว
ขุดลงไปตรงนี้เลย
ว้าวว้าว
ชิบ อ้าวเจอเลย
เฮ้ยจะเช้าแล้วนี่หว่า
จริงเหรอ
เนี่ยเห็นไหม
อ้าวเจอเยอะสักด้วย อ้าว
ตีไอ้ทำเพื่ออะไร
น้องเราแตกอีกแล้ว
ตีมันตลอดมันไม่ตาย
นิวได้ครับ ขวานดาบอะไรเปล่า
หนูครับดาบีน่ะ
ไม่กระโดดตีเหรอ
กระโดดตีแล้วก็ไม่ตายมันเป็น skeleton ยิงหัวนิ้วช็อตหนึ่งไง
<laughs> ยิงหัวไม่ตายหรอก แต่แค่มีเป็นเครื่องประดับได้ โอเคว่ามันหัวร้อนจริงนะ
แกนี่
<laughs> โอเคมันเป็นคำหยาบ โอเคเดี๋ยวผมจะหาแร่ไปเรื่อยๆละกัน ผมเจอเหมืองแล้วผมจะกลับขึ้นไปข้างบนเลยนะ
อันนี้อยู่รอบบ้าน
ขึ้นมาเสร็จปั๊บขึ้นไปข้างบน
รอบบ้าน
เอ๊ะปิดทำไมวะ
นี่ไปจริง
หิน โอเคไม่ นี่หิน
ๆจริงมากเลย
อู้ โอเคผมจะวางและนี่ และนี่ โอเค
5 นาทีเลยเหรอนี่
ไล่เหล็กเอาไปไล่ถ่านเอาไป เอาบล็อกนี่เอาไป อันนี้เรียกว่า ของกินละกัน ไม้เอานี่ไป แต่กระจกอะดี บ้าจริง กระจกเอาไหนดี เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
อยากได้เตียงนอนน่ะ
นี่ไงของเผา นี่เอาไปเลยของเผา ที่เผาเอาไปเอานี่ไปด้วย เฮ้ยโอ้แล้วจะย่อทำไมเนี่ย
ให้ลงไป
ที่ปลูกเอานี่ไปด้วยไป จริงๆนะแต่มัน ของกิน โอเคผมจะปลูกรวม BP เลยละกัน เดี๋ยวจะปลูกให้เสร็จไปเลย
เอาขึ้นมาแล้วก็เสื้อ
โอเค มีที่ของตกแต่งแล้ว แล้ว
อันนี้
ขุดนี่ก่อน
แล้วก็ น่าจะ
3
นี้นะ
โอเค ก็1 2ปลูกแครอทละกัน4 5 6เอานี่ไปก่อน
4 5
แล้วก็จะเอาน้ำใส่แต่ยังไม่ใส่หรอก
มีหลักพีมาด้วย
โอเค เอาต่อ ต้องการใช่ไหมได้โอเค
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมไม่ตัดต่อผมไม่อยากตัดต่อ
ชุบชุบ ยา ยา ยากิน
ไปแล้ว
โอเค ยา ยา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  ตีนี่ตีนี่ อยากตายรักตายไปเลย โหเมื่อไรจะครบมาเนี่ย ไอคิดว่า เว้ย โหแล้วมันลำบากจริง ชึบ ชึบ โอเคผมจะทำไปเรื่อยๆ เคทำ ถังดิไม่ใช่ตัง ทำถังน้ำเสร็จแล้วแล้วผมก็จะ ไปนะผมจะทำอะไรไม่ได้เวอร์โอเวอร์มากมากนะผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ไม่ใช่ผู้เล่นเก่านะแต่ผู้เล่นคนกลาง เล่นได้พอเล่นได้คล้ายๆดีอยู่นิดนึง แต่ไม่ได้คล้ายขนาดนั้นหรอก แต่อันนี้ก็ได้ โอเคนะ โอ้แต่ อันนั้นทำยากมาก โอเคมันใกล้มืดอีกแล้ว อ้าว จะเข้ามาทำไมเนี่ย เฮ้ยได้เข้ามาไปนี่ เฮ้ย น้องเราเข้ามาแน่นอน นิวได้เข้ามาเปล่า เออนิวได้เข้ามาเปล่า นิวได้เข้ามาไหม แน่ใจ ไม่อยากเชื่อ เป็นน้าถาวรดีกว่า หยิบไปแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆ โอเค เรียบร้อย แล้วผมก็นี่ ชึบ ต่อ ต่อ เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย ฮะ เฮ้ย ถ้าทุบแล้ว ผลที่ได้รับ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ช่างเถอะ ต่อไป อ้าว ทำผิด อุ๊ย อ้าว ชึบ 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 อีกอันหนึ่ง ชึบ โอเค แค่นี้แหละ โอเค ผมได้แล้วแหละ แล้วผมก็จะต่อไปเรื่อยๆ เลยละกัน โอเค เรียบร้อย แล้วก็ตกแต่ง โอเค อู้ สวยงามจริง แต่มันยังมีอยู่ โอเค แล้วผมก็จะทำต่อเลยดีกว่า อู้ อุ๊ย ฟ้าแลบด้วยเมื่อกี้ โอเค ทำเสร็จสักที เออ เหนื่อยจริง ต่อไปผมก็จะทำรวมเป็นโปเตโต้ด้วยนะ วันนี้ก็ <laughs> เหนื่อยจุดๆ เหนื่อยสุดๆ ก็เหนื่อยแหละ เหนื่อยจริง <sighs> อู้ ผิดด้าน <laughs> โอเค ก็แค่นี้แหละ วันนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ จุ๊มมา จุ๊มมา <laughs> นี่ อู้ เท่ากำแพงเลย ก็โดดสูงกว่าโรนัลโด โอเค น้องเราเวอร์เกินไปแล้ว โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ อย่าลืมเจอกัน EP ที่